เฮ้ย สวัสดีชาว Skibidi ทุกคนนะฮะ ตอนนี้คือผมอยู่ใน map SKIBI DEFENSE นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันก็ได้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกตะลึงมาก ก็คือการแจก Colossal Silver Camera Guy FREE เว้ย เออ สองวัน ซึ่งก็ถ้านับจริงๆ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ก็คือเนี่ย มันเป็นอยู่ในสินค้าคงคลังไหนวะ อ่า นี่ นี่ไง ศูนย์บาท กดรับเลย เออ เฮ้ย ถึงตัวนี้จะอัพไม่ได้ก็เหอะ แต่เดี๋ยวดูพลังนะ คือมันโหดจริง อ้าวไม่กดออกให้ด้วย นี่ โอเค เนี่ย คือพลังที่มันมีก็ประมาณเนี้ย เยอะกว่าไอ้ตัว Silver ธรรมดา ถึงจะดูแล้วไม่น่าจะเยอะมากเท่าไหร่ แต่มันเป็นตัว FREE ไง Colossal เลย คือคิดดูนะ ถ้าเป็น Colossal ปกติอ่าประมาณไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ อาจจะต้องใช้ถึงเงิน สองแสนห้า อะไรเงี้ย เออ อย่างพวกเนี้ย Colossal อะไรเงี้ย ใช้เยอะ แต่สำหรับตัวนี้แม่งแจก FREE เฮ้ย เหมือนกับไอ้ตัวนี้แหละ แต่นี่คือน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่สามารถใช้ได้ เพราะงั้นเอามาใช้เลย เดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหน เอ่อ ถ้าให้จบไวแล้วก็ด่านพอได้ก็ด่านนี้เลยเนี่ย ด่านสี่ เดี๋ยวผมจะใช้ อืม ไม่ดีกว่า โอเค ไป พบกับดิวร้อนสุดพิเศษกว่า หนึ่งพัน รายการ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Sale อยากได้ตัวแต่เงินไม่พอเหรอซื้อเลย อยากจะได้ Robux แต่เงินไม่พอเหรอก็จัดเลยพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วที่ BLOXTH กับกิจกรรม สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Sale ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ โอเค เดี๋ยวหยุดเกมไว้ก่อน อ่า มาดีกว่า เดี๋ยวกดอันนี้สองอย่างเลย แล้วก็ โอ้ย ทุกคนได้อะไรตรงนี้ไหม ศูนย์บาท <laughs> ยังถูกเลยเว้ย เฮ้ย อันนี้คือเอาจริงเหรอเนี่ย เนี่ยคือเอาจริง เฮ้ย เกมเขาให้ขนาดนี้เลยเหรอ หนูจะจัดเลยอ่ะ มา เดี๋ยวลองอัพดูดีกว่า อย่างแรกเลย กดหายพอนแล้วก็เร่งความเร็วคูณสาม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ย สะเทือนทีสั่นเลยอ่ะ กระเด็นเลยอ่ะดินอ่ะ โอ้อย่างโกง ทีนี้ไอ้ตัว Silver ธรรมดานี่คือแทบไม่ต้องใช้ละ โอ้งี้ต้นเกมชิวๆเลยอ่ะ เฮ้ย สวย เหมือนว่าเจ้าของเกมเขาใจดีมากเลยอ่ะ แบบเนี้ย ผมชอบเหลือเกิน ขอให้ทุกคนมารีบรับด้วยนะ เอาจริงนะเนี่ย ตัวนี้โหดจริง อ๋อ แต่ขั้นต่อไปใช้ถึง สามหมื่น โอเค อันนี้ไม่เท่าไหร่ เพราะแจก FREE ก็ถือว่าโอเคละ มันก็ชิวๆละ ถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวมาดู stat ดีกว่า อ่ะ stat ก็คือ ดี พี เอส เนี่ย สองพันห้าร้อย อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อวิใช่ไหม ใช่ โอเค ก็ดูเหมือนว่าในช่วงต้นเนี่ย ถ้าเกิดลงด่านเนี้ยคือชิวๆอยู่แล้ว ก็ได้น่าจะถึงด่านห้าหรือด่านหกเลยก็ว่าได้ น่าจะประมาณนั้น แต่ที่รู้ๆก็คือมันได้แค่ต้นเกมนั่นแหละ ในช่วงแรกอะนะเนี่ย อุ้ยทำเป็นเล่นก็โจมตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออ อันนี้เป็นผีโอเค ไม่มีอะไร เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเสกลูกน้องมาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเสกมาตอนไหนอะยังไม่เห็นเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกน้องมาจริงด้วย หยุดไว้ก่อนเลยนี่ เดี๋ยวขอดูลูกน้องหน่อย เฮ้ยถือว่าสุดยอดนะเนี่ย ลูกน้องอะ โหอันนี้แค่ขั้นแรกนะครับ มาดูกันต่อดีกว่า โอเค เดี๋ยวอัพขั้นสองนี่ ขั้นสองก็ดูจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ประเด็นคือมันแบบใช้พลังใหม่แล้วนี่ไงโจมตีด้วยแขน เออ ทีนี้ลูกสมุนก็น่าจะโหดขึ้น เอ้ยถือว่าเป็นตัว summon ที่ดีนะเนี่ย นี่คือตอนนี้มันชิลมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปดีกว่า อีกไม่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ละ อันนี้คือผมให้เห็นภาพโดยรวมนะครับ ว่าถ้าเกิดเอามาเล่นจริงเนี่ย โดยที่ไม่ใช้ เอ่อพลังอะไรที่แบบเงินไม่จำกัดอะไรเงี้ย เราสามารถผ่านได้จริงๆ ซึ่งก็อันนี้เป็นด่านที่สี่ ซึ่งก็ผมได้เพิ่มความยากเข้าไปแล้ว งั้นก็ถ้าผ่านได้ก็คือโหดอ่ะเออ นี่ชิวๆเลยไอ้ตัวเนี้ย บอกเลยว่านี่ยังไม่ได้วางตัวอื่นเลยนะ ยังมีอีกเพียบเลยเนี่ย ที่สามารถวางได้เนี่ย ไปไปดูกันต่อดีกว่า มา ขั้นตอนโอ้แปดแสน โอเค เก็บอีกยาวเลย ก็ถือว่าใช้เงินเยอะอะ เดี๋ยวผมวางปราสาทเลยแล้วกัน ฟาร์มเงินไปด้วย นี่ แต่ถึงไงไอตัวนี้แค่ตัวเดียวมันก็ชิลละ อัปเกรดทั้งหมดไปเลยไป ไหนดูซิดูซิ นี่ มีทั้งฐานแล้วก็มีไอตัวพวกนี้โผล่มาเนี่ย โอ้ชิวๆสำหรับไอแค่ด่านนี้นี่คือจบได้อย่างรวดเร็วแน่ๆ โอเคสามารถอัพขั้นถัดไปได้แล้ว เออเนี่ยแหละ นี่ damage ตั้งเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นกว่าต่อสองวิ ถ้า ดี พี เอส ก็ประมาณ หมื่นสามพัน ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย แถมมีตัวอื่นอีกด้วยไง เนี่ยพลังคลื่นดาบอะไรเงี้ย นี่ สองหมื่น ส่วนอันนี้เป็นหมัดนะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ตัวพวกที่เสกมามั้ง ไม่ใช่ดิ ไหนดูดิ เอ่อ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ น่าจะใช่สำหรับไอ้พวกที่เสกมา โอ้ย ดูเหมือนจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะเนี่ย แต่โดยรวมก็ถือว่ายังชิลอยู่อะอะ ก็ยังพอชนะได้ เออ คือมันมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว เป็นตัว FREE ที่โหดมาก นี่ อันนี้ก็ขั้นถัดไป อู้ สี่หมื่นห้าพัน โอเค เดี๋ยวอัปเกรดออกไปเลยแล้วกัน ยังไงก็ไม่น่าห่วงอะไรมากเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้มันตายไปแล้วนี่หว่า นี่นี่นี่ต้องดูจากตรงนี้นี่หว่า เออ ใช่ โอเค อัพขั้นสุดท้ายไปเลย นี่แต่แม็ก โอ้ยังโหดยังเท่เลย <laughs> คือพี่แกจะหนามเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> พลังก็คือ ดี พี เอส สามแสน สำหรับตัว FREE นี่ถือว่าคุ้มมากนะ แต่ก็ต้องรับให้ทันอ่ะ ภายในวันสองวันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาออกตอนเวลาไหนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เห็นมาประมาณวันหนึ่งแล้วล่ะอะ น่าจะไม่ผิดน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ งั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายอาจจะเอาออกตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ย งั้นก็ขอให้โชคดีและรีบเอาให้ได้เลยกัน ไหนดูดิ เราลองเล่นอะไรพี่เลหน่อย อ๋อ เหมือนเขารู้ทันเว้ย วางเพิ่มไม่ได้ โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัพตัวนี้แล้วกันจะได้จบเร็วๆนะครับ นี่มากันเพียบเลย นี่ หยุดก่อน นี่นี่นี่ไม่ใช่ตัวหลังนะ นี่ไอตัวเล็ก ซิกมาซิลเวอร์ เฮ้ย สุดยอดชื่อเลยอะ ยังชอบอ่ะ ไปดูต่อเลย ดูทรงแล้วน่าจะจบช้าเว้ย เอาตัวเร่งมาหน่อย เออ ตรงนี้ได้ไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอีกสักแป๊บนึงเนี่ย เดี๋ยวบอสก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะชนะได้หรือเปล่าภายใน สามถึงสี่ วิ ถ้าชนะได้นี่คือเป็นตัวที่โหดมากๆเลยสำหรับต้นเกมเนี่ย เพราะราคาแค่ศูนย์บาท แต่ขั้นสุดท้ายก็พอเล่นได้อะ แต่โดยรวมแล้วก็เหมือนเป็นตัวต้นเกมซะมากกว่านะครับ ไหนไหนไหน บอสโผล่มาได้แล้วนะ อยากเห็น โอเค แล้วก็บอสโผล่มาแล้ว แล้วก็จบอย่างรวดเร็วสำหรับ wave สุดท้ายนะฮะ เตรียมตัวเตรียมตัวอีกนิดนึงนิดนึง เมื่อกี้แค่บอสลอง นี่บอสตัวจริงมาแล้ว เร็ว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 จบให้เร็วที่สุด นี่อย่างตึงเลยอะ อีกนิดนึง ไม่ไม่นาน ไม่นาน ไม่นาน อีกนิดเดียว ประมาณ เจ็ดถึงแปด วิอะ ถ้าไม่รวมพวกเนี้ยนะ ก็ประมาณ สิบ วิโดยรวมอะนะ ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอให้โชคดีไปรับตัวให้ทันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปทำอย่างอื่นก่อน